ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง is อะไรเนี่ย ช่อง is me นะคะก็ คือเรื่อง stream นั่นแหละแต่ว่าวันนี้มัน อยู่กับเกม Among Us นะคะก็ ที่ทำงานเสร็จพอดีเนี่ยมันก็ง่วงอะเนาะ ทีนี้ก็แบบอ่ะ อันไหนก็ได้ คิตตี้คิตตี้เขาอยู่ที่ไหน เอาไปด้วยดีกว่า แล้วคือทุกคนคือมันง่วงมากค่ะ ง่วงแบบง่วงที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าไม่คิดไปคิดมาที่ stream ดีกว่า แล้วเมื่อกี้ทุกคนเราเล่นใช่ป่ะ ปรากฏว่า ไอ เขาเรียกว่า อะไรนะ คือเมื่อกี้เราเล่นอยู่เว้ยแล้วปรากฏว่าเราเผลอกดออก แล้วคือตามเมื่อกี้เรารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าใช่ป่ะ แล้วเราก็หลุดไปแล้วแบบ มันแบบมันพูดไม่ได้อ่ะ เฮ้ อะไรอะ อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูสิ ไม่ชวนไม่ชวน เฮ้ย เปล่าสักหน่อย นี่ ก็แบบ ก็คือคุณทำงานอยู่ไงก็แบบ ก็ไม่ได้กวนคุณอะไรอย่างนี้ ดี อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ นะคะก็ตอนนี้นะถ้าใครอยากเล่นกันเราก็สามารถเข้ามาที่โค้ดนี้ได้นะคะ DTXYQQ นะคะสามารถเข้ามาเล่นกับเราได้เนาะ เราจะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆไม่อยากจะ ห้องเดิมๆมันก็ไม่หนุกอะเนาะ ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ ไหนใครเข้ามา สวย shark baby shark เดี๋ยว ลิขสิทธิ์ค่ะ ลิขสิทธิ์ค่ะทุกคนลิขสิทธิ์สะกดนะคะลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ได้ไม่ดี เอาเมื่อไหร่ก็จะเต็มเนี่ยอ้าวสู้เขาแล้วก็ออก มันน่าโมโหจริงไหม ก็เสียงมันจะอื้อๆหน่อยนะคะก็ไม่สบายเนาะ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะ อันนี้รู้ตัว ไม่ได้เป็นนะใจเย็นนะทุกคน เอ้ย ขนาดเรามาเงียบๆคุณยัง ขนาดเรามาเงียบๆคุณยังรู้เลยว่าเรา stream แบบ เฮ้ยคุณยังรู้เลยขนาดเรามาเงียบๆอะนะ ไปดูกันดีกว่า วันนี้นะคะเราจะเป็นสายเผือกค่ะ สายเผือกค่ะ คิวเมดอีกแล้ว ขอดู map แป๊บ Security ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ ไปรับกันดีกว่า รับกันดีกว่าทุกคน และอีโจยนี่มันก็ขยันจังเลย แม่ อยู่นู่น เลยฮ่าฮ่า ตายรู้ ยัง ยังซูดิ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ตอบไหม where when who what อะ ทุย เอาใหม่ take สองเอาใหม่5 4 3 2 1อ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอันนี้ไอจริงเนี่ย ตอนแรกไอเล่นๆอันนี้ไอจริง อู้ก็ where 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 what when who อะไรวะลืมแล้วอะ ห้า ปะ what where when who which why how มั้งมั้งมั้งไม่รู้ ช่างมันเถอะอะไรอะไรตอนนี้ ทุกคนคิดว่าใครคะ I was late อะ late ก็ late อะ คิดว่า late late ก็ late อะ คือเราเงียบเราบิดด้วยดิ เฮ้ยเนี่ย หายไวๆนะคะ ไม่ได้หายป่วยแล้วก็หายป่วยไม่ดี เราจะไม่เจอ เฮ้ย มันจะฆ่าเราปะวะ เฮ้ย ไม่สีน้ำตาลไม่ฆ่าเรา ลาวิชมี สีน้ำตาลอยู่กับฉัน แล้วคุยอะไรกันละเดี๋ยวดูสิ ไม่ได้อ่านข้อความเลยอะ where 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 อะที่ไหน จะไปรู้ไหมล่ะคะ I don't know. Yes, I don't know. I don't know. Someone is busy ย โอ้ยยังมาดิ โอ้ยสู ทุกคนเราไม่ได้เป็นฆาตกร จริงๆ แต่เราจะไปปั่นรอบเนี้ย เราว่าเราจะเผือกเว้ยแต่ ปรากฏว่าด่านนี้มันไม่ให้ มันไม่เหมาะกับด่านเว้ย
ช่วยนอนปิดไฟได้แล้ว
ครับ แต่ทุกคน เราจะ เอางี้ดีกว่าด่านที่อยู่บนยานอะด่านบนยานเนาะ ด่านนั้นอะเราจะเป็นพวกสายเผือกนะคะ แล้วก็อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ยจับตาดูทุกคนตลอดเวลา ใช่ค่ะ ขี้เสือกโอ้ขี้เสือกนี่เสียไม่ดีอะ กิบเปิดดีกว่า เอาละค่ะยังไม่มีใครตาย ไม่มีคนตายแต่ ฆาตกรยังไม่ออก เดี๋ยวขอดูแมปก่อนตอนนี้อยู่ไหน Security เหรอ หรือ store เราควรไป store หรือไม่ อ้าว อะไรคือตายเร็วจังวะ Maybe he was cool down. Maybe by me เดี๋ยวก่อนนะ cool down เวลาเย็นบ้า ไม่ใช่นะทุกคน It's late. What is river? Red Is what late saw him where อ่ะใครนี่จ้ะ ใครเองรีพอร์ตเองบ้าง Fuck Red Den โอเค Red Den ก็ Red Den จ้ะ อ่ะ Red Den ก็ Red Den นะ Red ก็ Red นะ ปรากฏว่าถ้านี่ไม่ใช่นี่คือจบเลยนะ แล้วก็ลาสต้าน รู้เลย It's back จะทำอะไรก็ทำไปก่อนแน่นอนอ่ะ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  Oh no ทุกคนนะ เดี๋ยวอ่านชื่อดีกว่าไหม แต่ไม่เป็นชื่อดีกว่า แต่เอา King King เอ้า หลุดอ่ะ พรุ่งนี้ถ้ามีเวลา ถ้าตื่นเร็วแต่คือพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานเร็วทุกคนเราก็แบบ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะมีเวลาหรือเปล่านะแต่ จะพยายาม นะคะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถึงไหนนะ ยิงออฟ เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว มีนะมี ท้อแท้ ท้อแท้กับมือตัวเอง เราอ๋อลืม เราป่านะทุกคน เราป่าจริงๆ ห้องนี้มันก็เริ่มเร็วไปนะ เฮ้ย เริ่มเร็วไปปะแก เอาไปก็ได้ เยอะเอา ซีนจอย แล้วมันจะสร้างห้องต่ำปลื้อ สร้างห้องต่ำปลื้ออะไรหนองเมา อุ้ยสีแดงสีแดงสีแดง ยังมีอยู่ยังมีอยู่ คอสตูมวะ สีแดง ดีนะเปลี่ยนทัน สักทีเถอะ แม่ นานๆทีได้เป็น impos นะ ก็เราไปเรียนรู้วิธีการเป็น impos มา ก็แบบ ใช่ค่ะเราไปเล่นไป เดี๋ยว มันมีคนตามมาข้างหลังเหรอ Self report สวย Self report in elect right เนี่ย โอ้ยโดนแน่เลย มีแอดมิน มี มี อ้าวหลุดจ้า โอ้ยนานๆนี้จะได้เป็นฆาตกรกันหลุดได้ไหมนะ ไอ้สัส นานๆที่จะได้เป็นฆาตกรอ่ะ โอ้ยเกมมันแกล้งเราอ่ะคือจะได้เป็นฆาตกรแล้วดูมันทำตัวดิ มีแกล้งไม่ได้ป่ะ เราเป็นควาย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  ทาดา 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 เป็นไงทุกคนทุกคนสวยไหมครับสวยไหมครับทุกคน ฮันนะฮันโน ทุกคนครับนี่ครับ ห้องดีกว่าเนาะ มีภาพเป็นน้อยมาก ก็คือ King of นะ นั่นแหละ แคปชั่น ไอ เรีย โอ้ แจ็คกี้ เนี่ยอย่าเพิ่งทักมาสิ อ่ะทุกคนนะ เราจะเป็น impos ที่น่ารัก นะคะเราเป็น impos ที่น่ารัก แต่คือไม่รู้ว่าเราจะได้เป็น impos ไหมเราอยากเป็น impos แต่คือถ้าจากว่า เราเป็น crewmate จนแบบ แบบ เป็น crewmate แบบจับทีไรได้เป็น crewmate จับทีไรได้เป็น crewmate แล้วคือปรากฏว่า ใช่ค่ะ เหนื่อยมากเหนื่อยจากตัวเอง โอ้ยเสียงอื้อหายใจไม่ออก ใครมาดัก แล้วมากัดหัวมั่ม เฮ้ยทุกคน ขยับหน่อยดิ เข้ามา เข้ามาสิทุกคนทุกคนเข้ามาเลยเรารออยู่ ก็ เตรียมใจแล้วอะค่ะคงเป็นคิวเมทเหมือนเดิม ใช่ค่ะ ไปขี้เบื่อกันเถอะทุกคน ทุกคนไปเบื่อกัน แต่น้องนั่งมาน่าสงสัยนะ น้องนั่งมาน่าสงสัยนะ โอเค ช่างมันไปจะหมดช่างมัน สวัสดีสีน้ำตาล สวัสดี ไม่รู้ละเราบริสุทธิ์ใจเราอยู่กับสีน้ำตาล I'm electrical wish brown yellow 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 A yellow stone มี electrical มี เอ้าช่างมั่ม ไม่สนแล้ว ไม่พูดไม่คุยขี้เกียจคุย ขี้เกียจมานั่งนึกแกมมากค่ะทุกคน Imposter เอาละงานนี้ เราจะไปกินข้าวคอมมานโดดีกว่า ดูสิ แดง ไม่เคยรู้สึกเป็นคนที่โดนฆ่าทุกคน จริงๆนะ จริงสีน้ำตาลเล่นทะเลนะคะแต่เรายังไม่ทำอะไรเลย โอเคทุกคน โอเค นี่เรา เข้ามาทำไมเยอะแยะ ไม่อยากเลย คือตรงเนี้ยทุกคนที่มันจะเป็นห้องใช่ปะ อยู่ไหนวะ คือจำได้ตอนแรกมันจะเป็นทางเดินตรงนี้ใช่ปะ แล้วคือแบบว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบผีเคียงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือเราเห็นอะอีดำมันเดินมาตรงนี้เว้ยเราคือเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นห้อง electrical ปะ คือตรงนี้เป็นห้อง electric เว้ย แล้วอีดำอะมันก็เดินมาจากตรงนี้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  คือกล้องอะมันตัดแค่นี้เว้ย และหลังจากนั้นอะ เราไม่เห็นอีดำอีกเลย อีดำ หายสาบสูญจ้ะ คือน้องหายสาบสูญแบบหายแล้วหายเลยทุกคน เราแบบ what สงสารน้องอะ ตรง คิดว่า I don't know ก็ นั่นแหละ Skip board Was an imposter หน้านี้แดงว่าแล้วใช่คือเมื่อก่อนนั้นนะอีแดงมันในนี่ทุกคนอีแดงเดินตามอีดำเว้ย แล้วก็แบบ อุ้ยแกไม่ได้เว้ย มันไม่ได้ ง่วงอ่ะ จะเล่นนะ โปเตโต้ คือตอนนี้ง่วงมากตาจะปิดแล้วแล้วคือหายใจไม่ออกนะทุกคนแล้วก็แบบ โอเค I'm okay โอเคแบบโอเคมากๆเลยทุกคน คือจะหลับอยู่แล้วอะเอาตกมาเนี่ย โอ้ให้กูเป็นแต่ crewmate โถ่ไอเวีย ขอเวลาดาวน์โหลดไฟล์แป๊บนะทุกคน โอ้ยอยากจะขำ ไปฆ่าอะไรต่อหน้าเขา เฮ้ยบ้า อันนี้ใครพูดอะ สีม่วงเหรอแต่สีม่วงตายไปแล้วนะทุกคน โหวตแล้วเหรอ skip โหวตไม่รู้เรื่อง อ่ะ เฮ้ยแกมันไม่ได้ เร็วๆสิ แกจะให้คนอื่นหล่อไม่ได้นะ สีน้ำตาลมีด้วยครับ จะไปให้สุดขอบฟ้า โหดอยู่นะ สีส้ม ไปทำไมสีส้ม สีแดงขยับแต่ส้มไม่ขยับเลยมองแล้วส้มไปแล้วโอเค ไปทำไมส้ม ส้มจะฆ่าค่ะส้ม สีส้มสีฆ่าแล้ว อ๋อใหม่สร้างใหม่ค่ะเขามีใหม่นะใหม่มาสร้างไหม นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน2 นาทีพอดีนะคะ ก็ นั่นแหละ ง่วงอะ นอนแล้วไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย